แรมจันทร์มณีเกียงเจ้าเจ้าของร้านชอเจริญพาณิชย์ 2018 สันกำแพงเชียงใหม่เจ้า เมื่อก่อนนี่มันยังแบบมีที่ปรึกษานักเหมือนบัดเดี๋ยวนี้ค่ะ ที่ทุกคนสามารถเดินเข้าไปปรึกษามิตรแท้ที่แมคโครได้อะเจ้าเปิ้นจะแนะนำเทคนิคการจัดเรียง การซื้อของการทำสต็อก หรือว่าการบวกราคาที่สำคัญเลยเปิ้นจะแนะนำ8กลยุทธ์สู่ความสำเร็จเจ้า โควิดที่ผ่านมารู้สึกว่าแมคโครจะเป็นเพื่อนที่ดีมาก เพราะว่าเราจะได้บริหารเวลาอยู่บ้านแล้วเราก็จะต้องแบบไปพลุกพล่านตอนนั้นเพิ่นเริ่มแมคโครคลิกค่ะพี่แรมก็คลิกทุกวันทำให้สินค้าเราบ่ขาดสต็อก มีป้อนให้ลูกค้าได้ตลอด ลูกค้ามาเราก็สั่งได้ทุกวันเลยค่ะ เป็นอันอย่างที่ support เราได้ดีมากเจ้า คือแมคโครฮื้ออันอย่างหลายๆอย่างกับเรา คือตอนที่เราไปแข่งขันแล้วเราได้รางวัลมา มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มาจากอาชีพของเรา ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยซึมลึกอะค่ะ ก็อยากขอบคุณแมคโครเจ้าที่เป็นเพื่อนคู่คิดกับโชห่วยมาโดยตลอดเพื่อหันน้องๆแมคโครก็เหมือนหันคนในครอบครัวเดียวกัน มันเหมือนอะอย่างที่ว่า ผูกพันกันมานานยิ่งกว่าพี่น้องเอียเจ้า
ผมเกรียงศักดิ์เจียรสาธิตครับเป็นกรรมการผู้จัดการภัตตาคารเจียทงเฮงสาขาฟ้าห้ามครับก็ถือว่าเป็นภัตตาคารจีนที่เรียกว่าใหญ่โตที่สุดในภาคเหนือก็ได้ต้องย้อนกลับไปประมาณ30กว่าปีที่แล้วที่แมคโครมาเริ่มเปิดสาขาแห่งแรก ที่เชียงใหม่ ช่วงนั้นก็ถือเป็นสีสันใหม่ของเชียงใหม่นะฮะปกติเราก็จะซื้อของแต่ในตลาดสด ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากครับที่แมคโครอยู่คู่เชียงใหม่มาเนิ่นนานมาก30 กว่าปีที่ผ่านมานะเราใช้ซื้อของไปเลือกของวัตถุดิบต่างๆที่แมคโครเป็นความผูกพันกันมาเพราะฉะนั้นเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานขนาดไหนแมคโครก็ยังอยู่คู่กับ ร้านเจียทงเฮงไปตลอดครับเจียทงเฮงขอเคียงข้างไปกับแมคโครนะครับแล้วก็ขอให้แมคโครมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ สรรหา วัตถุดิบดีๆสินค้าดีๆนะมานำเสนอให้กับลูกค้าแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ